ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธ
เห็นมีอยู่คันหนึ่งอ่ะ ไม่รู้รถอะไรอ่ะจอดอยู่หลังผมอ่ะลองขี่ไปดูดิ เอาออกนิดนึง ออกแล้วเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูเจ้า ฮีโน่นะครับ เป็นฮีโน่ตัว ซีรีส์7นะครับซีรีส์7ฮีโน่700เป็นฮีโน่700มีสเกิร์ตด้วยนะ ตัวนี้พี่เขาเอาของมาลงที่ชลบุรีนะครับ เป็นตู้ที่เขาวิ่งประจำนะ ตู้ส่งมาเล เดี๋ยวจะพาดู ถังน้ำมันเขาใหญ่มากเลยนะ นี่ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูตอนถอยนะ ค่อนข้าง เดี๋ยวก่อนจะดูพี่ก็ถอย เดี๋ยวเขาจะถอยเข้าซุ้มนี่นะ ถอยเข้าซุ้มตรงเนี้ยที่เราเคยถอยบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ มันจะ วงต้องเข้าวงนี้นะครับ จะวงแคบๆ ถ้าถอยตรงๆมันไม่มีปัญหาหรอก ถ้าถอยตรงๆมันไม่มีปัญหานะ แต่ว่ามันต้องถอย มาจากถนนหลัก เดี๋ยวเขาจะมีคน กักรถไว้แล้วก็แทงซ้ายเข้านะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวพาดูรถก่อน แล้วก็ถังน้ำมันใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะ เมื่อกี้เขาบอกอยู่ผมจำไม่ได้แล้ว รู้ว่าหลายร้อยหลายลิตรอะเยอะเต็มเลยอะ ถังมันอะ นี่ ตู้ตัวนี้ก็จะเป็นตู้เอเย่น NYK นะ ผมเคยได้วิ่งอยู่ตู้เอเย่น NYK แต่นี่พี่เขาบอกว่าไป มาเลนะครับ ไปมาเลลักษณะว่าไป เปลี่ยนตู้นะถ่ายตู้ยกลงนะครับ แล้วก็เอาตู้อื่นมา ไม่ค่อยมั่นใจรายละเอียดตู้นี้เท่าไหร่ แต่เท่าที่เห็นนี่มันเป็นตู้เอเย่นนะ ไฟท้ายเขาก็จะเนี่ยบังฝุ่น เราชมแต่ รถบ้านเรานะครับ ถอยกันมาหลายรอบแต่หลายรอบแล้ววันนี้เราลองมาดูรถสายใต้รถพี่ๆทางใต้นะครับ เดี๋ยวดูไฟท้าย เขาจะโชว์สเต็ปการแทงซ้ายเข้านะครับ เห็นพี่เขาบอกว่าลงของที่ชลบุรีมานะครับ ลงของที่ชลบุรีมา เดี๋ยว พี่เขาจะ ขึ้นที่นี่เสร็จแล้วก็ ขึ้นที่นี่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นแกจะไปขึ้นที่ไหนอีกที่หนึ่งอ่ะมินบุรีนะนี่ตัวสเต็ป ตัวนี้ ตามสเต็ปรถใต้นะ ตัวเนี้ยผมว่ามันเป็นที่นอนสองชั้นไหมอ่ะนั่นแหละน่าจะเป็นที่นอนสองชั้นนะ โอ้ซีรีส์703 พี่เขาจะเข้าโกดังอ่ะเดินหน้าไปหน่อย มันมีรถนั่นนะเขาจะเข้า รถนั่นเขาจะเข้า เดินหน้าอีกนิดนึงก็พอมั้งหรือไม่ก็ตรงไหนดีอ่ะตรงนั้นก็ได้ บอกได้บอกแล้ว หรือจะถอยก็ได้นะเดินหน้าก็ได้ โอเคโอเค ก็ประมาณนี้นะครับหน้าเป็นตัวหมวกอยู่นู่นหมวก หน้าผากอย่างใหญ่เลยนะ สวยนะครับ สวยเลยนะครับตัวนี้ซีรีส์700เป็นเกียร์7เกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็จะมีครอบกระจกเลสนะหมวกหัวเป็นที่นอน2ชั้นนะ พี่ก็บอกว่าเป็นที่นอน2ชั้นผมเห็นหมวกมันใหญ่ๆนะ ก็ไม่รบกวนขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็รอถ่าย ตอนถอยแล้วกันดูชายล่างอย่างต่ำเลยนะ โอ้ชายล่างโคตรต่ำเลยนะ โอ้สวยสวยสวยเดี๋ยวรอดูตอนพี่ก็ถ่ายถอยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีพี่ยันนะครับ ปิดถนนให้นะครับเป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่มารอขึ้นนั่นแหละ ไปแล้ว พี่ยันหยุดรถแล้วนะพี่เขาหยุดรถแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นสเต็ปของบริษัทที่พวกผมมากันบ่อยๆถอยก็ลองเข้าไปดูนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูแต่ถ้า เนี่ยมาดูสเต็ปพี่เขาถอยโอ้ ประมาณนี้แล้วก็เริ่มหยุดรถแล้วนะ มาแบบเงียบๆ โอ้ทีเดียวนะโอ้โห เอาติดตรงนั้นหน่อย ไปดูตรงนู้น อ๋อ ตรงนี้เพี้ยนนิดนึงเพี้ยนนิดนึง เอาใหม่เอาใหม่ ประมาณนี้ไฟถอยไฟ ท้ายแกสวยนะ นั่นเนี่ย เขาจะให้ไปจอดตรงไหนเนี่ย ก็ท่ออย่างสวยเลย โอเคพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาไปใส่เนี่ยข้างในป่ะ
เออทำ ไปได้ไงอะไรวะ
นึกว่าขึ้นบ้างเนี่ย
ลงใต้ลงใต้
หลายบ่เจ้าขึ้นน้ำอยู่บ่ หลายบ่
ฮะ
หลายบ่
เติมตู้ไง
โอ้ ต้องถอยยาวไปด้านในนะครับเหมือนที่เราเคยถอยนั่นแหละ นู่นเลยนะ มีรถอยู่ด้านท้ายนะครับสวยนะครับซีรีส์700ตัวนี้ทรงสวยมากเลย สายตู้คอนเทนเนอร์เหมือนกันนะ เจรถสั่งลุยนะเจรถสั่งลุย คนหลังเขานะครับสติ๊กเกอร์ เดี๋ยวจะเดินตามไปอีกนิดนึง ตอนนี้เป็นซอยตันนะถนนส่วนบุคคลนะก็ อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ก็ฝีมือเทพเลยนะถอยรอบเดียว <laughs> รู้เรื่องนะครับเรามากันบ่อยๆยังยึกยักยึกยักเลยในบางทีนะ ต้องถอยยาวไปนะครับรถที่วิ่งไม่ได้ก็ต้องจอดรอแป๊บหนึ่งในบางส่วนถ้าจะแซงได้ก็จะแซง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไม่เดินตามไปนะไกลมากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้สุริยาพาบรรทุกมีคอนเทนต์อะไรก็จะ ทำมาลงให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายพี่ซีรีส์700นะครับ ถอยให้ดูรถสายมาเลนะครับงานพี่ก็ค่อนข้างเยอะนะที่ได้สอบถามนิด งานพี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ของเราก็รอพี่เขาเสร็จนะเรามาก่อนแล้วแต่ว่าของพี่เขาพร้อมแล้วนะแล้วก็พี่เขาไปไกลด้วยนะเราก็จอดรอของเราเป็นตู้ส่งนอกเหมือนกันนะแต่ว่าไปทางเรือนะ เจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ บ๊ายบาย